ใครสอนกุ๊กกุ๊กอะ เฮ้ยนั่นมัน
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เมื่อไหร่ยายพี่แสงจะมาเนี่ยให้ไปเอาตะกร้ามาโอ้ย ช้าจังเลยเนี่ยอย่าเมื่ออย่าเหมย โอ้มาเร็วๆพี่แสง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เร็ว
เดี๋ยว เฮ้ยตะกร้าก็เล็ก
เอาทำไมอะ เร็วเร็วเร็วโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้
กูหิวมากเลย
ขี่ดีๆนะ
เร็วเดี๋ยวนะแล้วพี่แสงชัวร์ใช่ไหมคะว่าบ้านตรงนั้นนะเขามีกล้วย
มีหวีใหญ่มาก
ไม่ใช่หวีสิ
มาทั้งเครือเลย
จริงเหรอเอ้ยอย่างนั้นเราอะจะเอาสักเครือหนึ่งไปเลยเนาะ
ได้
เอาสัก10 กว่าลูก
ปั่นดีๆนะ
โอเคได้เกาะดีๆนะ เกาะแน่นๆนะน้องนะน้องนะน้องนะ เฮ้ยนี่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  โอ้ยกล้วยใหญ่มากเอาพี่แสงลง ได้พี่แสงเดี๋ยวพี่แสงเก็บนะคะเดี๋ยวกูเอาไปวนรถมารับนะ
ได้
วนรถวนรถ
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
วันนี้จะกินเมนูอะไรดีล่ะกล้วยตากหรือว่ากล้วยน้ำว้าหรือกล้วยเชื่อมอร่อยหมดเลยเนาะ มาแล้วเหรอโอเคไปเลย
1 2 3 4 5 6 6แบ่งคนละ3พอแล้วแหละ ป้ากลับกันเหรอกุ๊กกุ๊ก อ้าว หายไปไหนอะ เฮ้ยทิ้งกันกลางทางอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ แล้วใครสอนกุ๊กกุ๊กอะ เฮ้ยนั่นมัน ปัวจงนี่ จะว่าไปพี่แสงก็หนักเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวนี่เหมือนน้ำหนักเพิ่มเป็นร้อยร้อยโลเลยนะคะโอ้ยกูไม่ไหวละเดี๋ยวนะโอ้ยหน้านี้หน้านี้พี่แสง นี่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  นี่นี่เอาผักอันนี้ด้วยอ่ะเนี่ยผักเนี่ยมัน